ชาวลัคนาราศีเมถุน ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจังหวะดวงดาวที่จะมีมุมที่ดีนะครับในวันที่ สิบเก้า มิถุนายนในเวลาเที่ยงคืนห้านาที ดาวพุธจะโคจรเข้าสู่ราศีเมถุน ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ดาวพุธยังให้กำลัง รุนแรงเป็นปัญจมหาบุรุษโยค ในเรือนของตน ชาวลัคนาราศีเมถุน จะได้กำลังที่ดีของดาวพุธที่จะโคจรมีเรี่ยวมีแรงทับกายสังขาร ตั้งแต่ สิบเก้า ไปนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเดือนนี้บางท่านมีโอกาสได้หลักทรัพย์สินทรัพย์นะครับได้ของชิ้นใหญ่ได้ของมีค่ามีราคาบางท่านได้หลักทรัพย์ได้ยวดยานพาหนะ ได้ของใหญ่เข้าบ้านก็ได้ นะครับมีของชิ้นใหญ่เข้ามา บางท่านนั้นมีการจัดการเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับที่อยู่ที่อาศัยเกี่ยวกับหลักทรัพย์ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์สิ่งปลูกสร้างร้านสำนักงานก็เกิดขึ้นได้ ท่านใดที่รอดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร หลังวันที่ สิบเก้า มิถุนายนไปนะครับไม่เกินหนึ่งเดือนนี้นะครับจะมีความสำเร็จนิติกรรมเกี่ยวกับเอกสารทุกประเภทจะมีความสำเร็จท่านใดรอจัดการในสิ่งต่างๆนะครับจะมีมุมที่ดีด้วยดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสารการติดต่อการเจรจาโคจรได้เกณฑ์ดีต่อดวงชะตา นะครับ วาจาจะนำลาภผลวาจาจะนำทรัพย์วาจาจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดผู้พบเห็นนะครับนะหลัง สิบเก้า มิถุนายนท่านใดทำงานที่มีการสื่อสารการติดต่อรอการดีลงานรอ present งานรอ ดำเนินการเกี่ยวกับเอกสารใบอนุญาตทุกประเภทรอนิติกรรมต่างๆเกี่ยวพันกับเอกสาร การพูดคุยการเจรจาการดีลงานการเดินทางจะมีความสำเร็จเป็นอย่างดี เจาะไปที่ในเรื่องของดาวการเงินนะครับ ดาวการเงินนะครับในเดือนนี้เนี่ยยังมีดาวนิดโคจรในเรือนการเงินนะครับจะต้องบอกว่าในช่วงนี้ต้องระวังรายจ่ายจะค่อนข้างเยอะ นะครับบางท่านมีเรื่องอึดอัดคับใจบ้างนะครับเรื่องเงินทองหรือมีเหตุการณ์จะต้องจับจ่ายออกไปอย่างรวดเร็วบางท่านจะเรื่องมีเรื่องให้เสียเงินไปกับสุขภาพบางทีคุณอาจจะได้ซื้อยา นะครับได้ซื้อยาได้ของเกี่ยวพันกับสุขภาพได้ซื้อของที่มันพัง เสียหายแล้วกลับมาทดแทน มีบางอย่างในบ้านพังเสียหายต้องเสียเงินไปซ่อมแซม นะครับบางท่านจะมีคดีความทางการเงินหรือทะเลาะกับใครเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งอึดอัดใจกับใครบางคนเรื่องเงินทองทองบางท่านรอการมีหนี้สินก็จะมีนะ ในช่วงนี้ก็จะสำเร็จมีรอเดินเครดิตทางการเงิน ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ ดาวอังคารเป็นดาว เจ้าเรือนอริอย่าให้ใครยืมเงินนะบางทีจะมีคนมายืมเงินคุณ นะครับคุณจะทะเลาะกับใครเพราะเรื่องเงินเงินทองทองก็ได้ นะครับแต่ว่าดาวอังคารยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะยังมีมุมที่ดีนะครับที่โคจรในเรือนการเงินไปจนถึงวันที่สามสิบมิถุนายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้ฉะนั้นเดือนมิถุนายนจะได้ลาภทางการเงิน จะมีช่องทางโอกาสต่างๆให้ได้เงินบางท่านจะได้เงินง่ายๆมีเงินเข้ามาเพิ่มนะครับมีโอกาสที่จะมีช่องทางให้มีรายได้เสริมมันแปลว่าคุณจะมีรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทางมีที่มาแห่งการได้เงินมากกว่าหนึ่งช่องทางก็เกิดขึ้นได้ในดวงชะตา มันแปลว่า ในช่วง ตอนนี้นะครับดาวพุธเนี่ยนะครับโคจร ดาวพุธโคจร เข้าสู่ราศีพฤษภจนถึงคือต้นเดือนเนี่ยดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภแต่ก็คือวันที่สองประมาณเที่ยงแต่ว่าวันที่หนึ่งเนี่ยดาวพุธยังอยู่จุดลาภะ ท่านใดรอการเสี่ยงหวยนะเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ผู้หญิงหรือเกี่ยวกับแม่เนี่ยเอาเลขเกี่ยวกับพวกเนี้ยนะครับไปเสี่ยงมีโอกาสถูกหรือเลขเกี่ยวกับอายุคุณพศเกิดคุณเลขเกี่ยวพันกับคุณเลขบ้านเลขรถคุณก็ได้นะครับเลขจะเกี่ยวข้องกับตัวคุณจะนำโชคนำชัยมาสู่ดวงชะตา นะครับแต่ว่าในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยนะครับระวังเรื่องมีปากเสียงกับคนอื่นได้ง่ายนะเพราะว่าหลังจากวันที่หนึ่งดาวพุธแยกออกจากราหูก็จริงหลังจากวันที่สองเนี่ยนะครับดาวพุธย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภร่วมกับดาวมฤตยู จนถึงวันที่สิบเก้า เมื่อดาวพุธโคจรร่วมกับดาวมฤตยูการขีดการเขียนการเอกสารการเดินทางกระทันหันจะเกิดขึ้น การพูดการเจรจาการสื่อสาร นะครับแบบปุบปับฉับไวเกิดขึ้นกับดวงชะตาบางท่านมีการโยกย้ายที่อยู่บางท่านมีการเดินทางไกลกระทันหันโยกย้ายที่อยู่กระทันหันหรือมีปัญหาเกี่ยวพันกับญาติพี่น้องกระทันหันนะครับมีญาติพี่น้องเจ็บป่วย นะครับแต่ว่าถ้าได้ย้ายที่อยู่เดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยแก้ดวงชะตาหรือมีการจัดที่จัดทางจัดที่นอนซ่อมบ้านซ่อมรถปรับปรุงที่อยู่อาศัยแก้เคล็ดดวงชะตาไม่เช่นนั้น บ้านพังรถพังมีส่วนประกอบบางอย่างในบ้านเสียหายของใช้ในบ้านเสียหายเอกสารผิดพลาดการนัดหมายเลื่อน นะจนถึงวันที่สิบเก้าแต่หลังวันที่สิบเก้าเนี่ยการติดต่ออะไรต่างๆมีความสำเร็จนะมีความสำเร็จมีสิ่งดีๆเข้ามา ทีนี้เนี่ยในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยนะครับ ดาวอาทิตย์ยังอยู่จุดวินาศเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะเป็นวินาศต่อชะตาร่วมกับดาวมฤตยูบางท่านมีเรื่องเก็บกดอึดอัดบางอย่างเกี่ยวกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานจะมีเพื่อนร่วมงานบางคนมามีความลับปกปิดคุณหรือคุณจะมีความลับปกปิดญาติปกปิดเพื่อนร่วมงานคนใกล้ตัวมันจะแปลว่าจะมีข่าวข่าวการเจ็บป่วยของเพื่อนหรือเพื่อนทะเลาะกับเรา เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานญาติสนิทเนี่ยบางคนเนี่ยจะทำให้เราอึดอัดใจคนใกล้ตัวจะทำให้เราอึดอัดใจหรือจะทะเลาะกับเราได้ นะครับ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับหลังวันที่สิบห้าดาวอาทิตย์โคจรผ่านดวงชะตา คือจริงๆนะในเดือนนี้จะมีโอกาสได้ติดต่อเพื่อนฝูงหรือจะได้เข้าใกล้สังคมที่มีขั้นมีตำแหน่ง นักการเมืองข้าราชการหรือเพื่อนบางคนที่มันมีขั้นมีตำแหน่งมันติดต่อเข้ามานะครับนะมันจะมีการเดินทางไกลด้วยนะนะครับโดยเฉพาะหลังวันที่สิบห้าเนี่ยการเดินทางไกล นะครับการที่จะมีกิจการหรือกิจกรรมหรือจะมีงานบางอย่างร่วมกับคนใกล้ตัวเกิดขึ้นได้ด้วยการทำงานร่วมกับคนใกล้ตัวมีความสำเร็จหลังวันที่สิบห้านะ นะครับแล้วก็ในดวงเนี่ยแปลว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยคุณจะได้เครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้สำนักงานบางคนได้ทองคำนาฬิกาแว่นตาเครื่องไม้เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับดาวศุกร์ ยังอยู่ในเรือนการเงิน บางท่านจะได้เงินแบบคาดไม่ถึงเป็นราชาโชคด้วยนะบางท่านจะมีคนมาสนับสนุนทางการเงินได้เงินแบบคาดไม่ถึงได้เงินจากคนใกล้ตัวที่สุดบางท่านจะมีการลงทุนหรือมีความคิดอยากจะลงทุนบางท่านจะมีความคิดที่อยากจะเสี่ยงนะครับนะหรือก็จะแปลว่าบางท่านจะมีโอกาสที่จะมีการเสียเงินไปกับบุตรหลานบริวารเด็กลูกน้องสัตว์เลี้ยงหรือท่านใดที่มีบุตรบริวารที่เติบใหญ่เขาจะนำเงินมาให้ เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนคุณจะได้ลาภเป็นบุตรบริวาร ในด้านของความรักดาวคู่ยังเป็นราชาโชคคู่ยังสนับสนุนส่งเสริมช่วยเหลือท่านใดที่มีคู่นะ นะครับที่มีงานทำร่วมจะมีความสำเร็จคู่จะเป็นลาภเป็นผลนะครับต่างๆบางท่านที่โสดจะมีตัวเลือกจะมีคนมาชอบนะครับจะเกิดขึ้นได้นะท่านใดที่รองเป็นหุ้นส่วนต่างๆจะมีความสำเร็จนะครับชาวลัคนาราศีเมถุนเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ดีดาวศุกร์จะยกได้ปฐมเกณฑ์ด้วยตั้งแต่วันที่สามสิบหลังวันที่สิบเก้าในดวงคุณดีนะนะครับทำอะไรโดดเด่นแข็งแกร่งนะครับมีความสำเร็จ การงานก็เกิดเป็นลาภผลเกิดเป็นผลประโยชน์นะครับเปิดเป็นโอกาสนะครับทำอะไรต่างๆทางการงานเป็นผลสำเร็จมาสู่ชะตาขอเพียงคุณตั้งมั่นนะครับแล้วก็ตั้งเป้านะครับก็จะมีความสำเร็จเป็นอย่างดีดาวปัญญาโคจรเป็นราชาโชคให้คุณต่อดวงชะตา ขอให้ท่านเฮงๆสำหรับชาวลัคนาราศีเมถุนเนี่ยนะครับท่านใดนะครับอยากจะมีเครื่องรางเสริมดวงชะตานะนะครับอยากจะ มีเครื่องรางเฉพาะดวงนะครับ เอาไว้เป็นกำลังใจนะครับนะเครื่องรางนี้ชื่อว่ายันนวคุณมหายันโบราณนะเป็นยันที่มีประสบการณ์บอกกล่าวค่อนข้างเยอะเป็นยันโบราณนะ นะผมจะเอาให้ดูนะ ผู้หญิงท่านนี้เขาบอกว่าเนี่ย เขาส่งเลขพัสดุไปแล้วเขาบอกได้ลาภเลยเนี่ยนะนะครับ นะหรือบางท่านเนี่ยนะครับมีหลายท่านนะประสบการณ์แล้วแต่บุคคลนะ เขาบอกว่าได้ยันนวคุณมาเนี่ยถูกหวยลอตเตอรี่สามงวดติดเลยค่ะนะครับ มีหลายท่านนะไปดูกับแอดมินแต่ บางท่านเนี่ยนะครับเขาบอกเนี่ย เขาทนทรมานมาสามปีเนี่ยตั้งแต่บูชายันนวคุณได้รับเงินเนี่ยมาสี่ล้านถูกหวยสามงวดขอบพระคุณอาจารย์ที่ชี้ทางสว่างให้ปาฏิหาริย์มากๆยืนยันว่ายนวคุณให้คุณจริงๆสาธุเนี่ย นะครับนี่เป็นประสบการณ์บางคนก็ถูกหวยนะหลายแสนนะเนี่ย นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะเป็นยันส่วนบุคคลเนี่ยไอคนที่บอกได้เงินสี่ล้านเขาส่งเลขบัญชีออมทรัพย์มาให้ดูนะครับเนี่ย ก็เหลืออยู่สามล้านเขาใช้หนี้ไปหนึ่งล้าน นะครับนะความเชื่อแต่ละท่านนะนะครับนะก็มีอีกศาสตร์หนึ่งนะเป็นความรู้และประสบการณ์นะครับเป็น คอร์สเปิดปัญญาก็แล้วกันนะครับเปิดชีวิต นะครับนะก็เป็นคอร์สที่ชื่อว่าความลับจับหลายล้านนะท่านใดอยากจะเรียนนะครับนะเป็นความลับเป็นความรู้และประสบการณ์ของผมนะที่สร้างชีวิตจากติดลบสู่ชีวิตหลายล้าน นะครับมีหลากหลายธุรกิจนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าคุณเนี่ยนะครับ เป็นคนที่ยังไม่มั่งคั่ง นะครับ เป็นคนที่ติดลบอยู่นะครับผมแนะนำคอร์สนี้เลยนะครับนะชีวิตคุณจะมั่งคั่งขึ้นดีกว่าคุณไม่รู้อะไรเลยนะนะครับผมใช้ข้อมูลนี้เปลี่ยนแปลงตัวเองสั้นมากนะครับจากชีวิตติดลบพ่อแม่ไม่มีมรดกไม่มีอะไรให้ผมนะครับจนชีวิต เปลี่ยนจนมีหลายล้านนะครับนะท่านใดสนใจอยากจะเรียนรู้นะครับก็แอดมินจะส่งลิงก์เข้าไปให้เรียนเลยเป็นวิดีโอที่ผมทำไว้แล้วนะครับหลายท่านหลายร้อยร้อยท่านก็เข้าเรียนแล้วนะครับนะท่านใดอยากจะเรียน นะก็ดูได้ตลอดชีวิตนะดูซ้ำไปซ้ำมาสวัสดีครับ